ชาดก ในอดีตกาล ณ หนองน้ำกลางป่าแห่งหนึ่ง เป็นที่อาศัยของปลาเป็นจำนวนมาก ฝูงปลาเหล่านี้อาศัยอยู่รวมกันด้วยความผาสุกตลอดมา คราวหนึ่งในฤดูแล้ง น้ำในหนองได้งวดลงมากกว่าทุกปี มีนกยางตัวหนึ่งบินผ่านหนองน้ำนี้ เห็นปลาแหวกว่ายกันอยู่อย่างแออัด ก็เกิดความอยากจะกินปลาเหล่านั้น จึงร่อนลงไปริมหนอง แล้วแกล้งทำอุบายยืนจับเจ่าตีหน้าเศร้าอยู่ ปลาทั้งหลายสงสัยในอาการของนกยาง จึงว่ายอยู่ห่างๆ แล้วร้องตะโกนถามว่า ท่านกำลังทำอะไรอยู่นะ ดูท่านไม่ค่อยสบายเลย นกยางแซงตอบเสียงเรียบๆว่า ข้ากำลังนึกสงสารพวกเจ้าที่กำลังจะต้องตายกันหมดนะสิ เพราะปีนี้อากาศร้อนจัดกว่าทุกปี ฝนไม่ตกลงมาเลย อีกไม่นานน้ำก็คงจะแห้งขอดเช่นเดียวกับนาทั้งหลายในละแวกนี้ ฝูงปลาต่างตระหนกตกใจ เมื่อได้ยินคำของนกยาง จึงรุมถาม แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย นกยางแกล้งทำทีว่ามีเมตตาพูดว่า ข้าเองน่ะ บินไปไหนมาไหนได้ ก็เลยอยากจะบอกพวกท่านเพื่อเอาบุญว่า ไม่ไกลจากหนองน้ำนี้มีสระบัวใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง แม้น้ำจะลดลงบ้างเหมือนกัน แต่ก็ไม่มีวันแห้งขอดเหมือนที่นี่ เอาเถอะข้าจะช่วยชีวิตพวกเจ้าเอาบุญ โดยจะค่อยๆฆ่าพวกเจ้าไปที่สระนั้นทีละตัวทีละตัว ปลาทั้งหลายต่างดีใจที่จะรอดตาย แต่ถึงกระนั้นก็ไม่วายคิดระแวงว่านกยางจะหลอกจับกิน จึงต่างรีรีรอรอ หันหน้าปรึกษากัน นกยางสังเกตเห็นว่าปลามีทีท่าไม่ไว้ใจตน จึงพูดขึ้นว่า พวกเจ้าอาจจะยังไม่เชื่อข้าก็ได้ เอาอย่างนี้จงเลือกตัวแทนไปดูสระใหญ่นั้นกับข้าก่อนก็ได้นี่ ในที่สุดฝูงปลาจึงตกลงใจ คัดเลือกปลาหมอตัวใหญ่ที่มีเกล็ดแข็ง สามารถอยู่บนบกได้นานไปเป็นตัวแทนพิสูจน์คำของนกยาง ฝ่ายนกยางเมื่อคาบปลาหมอไปถึงสระนั้น ก็ปล่อยให้ปลาหมอดำผุดดำว่ายสำรวจดูจนทั่วสระเป็นที่สำราญใจ แล้วจึงคาบปลาหมอนั้นกลับมายังหนองน้ำเดิม ครั้นฝูงปลารุมซักถาม ปลาหมอจึงคุยให้ฟังว่า สระที่ข้าไปมานั้น ใหญ่โตกว้างขวาง น้ำใสสะอาดชื่นใจ ริมฝั่งมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นเขียวชอุ่ม ในสระนั้นมีดอกบัวถึงห้าสี น่าอยู่อาศัยจริงๆ ปลาทั้งหลายฟังดังนั้นก็ตื่นเต้นดีใจ ต่างขอร้องให้นกยางช่วยคาบตนไปปล่อยยังสระใหญ่นั้น นกยางนึกกระหยิ่มใจยิ่งนักที่ฝูงปลาหลงกลตามแผนของตน จึงรับปากกับพวกปลาว่า เอาละเอาละข้าจะช่วยคาบพวกเจ้าไปจนครบหมดทุกตัว ว่าแล้วนกยางก็คาบปลาไปกินทีละตัวทีละตัวจนกระทั่งหมดหนองน้ำ เหลือเพียงปูเดินงุ่มง่ามอยู่ตัวเดียว จึงใช้อุบายเดิมหลอกกินปู ปูนั้นถึงแม้จะไม่ไว้ใจนกยางเลยสักนิด แต่ก็จนใจเพราะน้ำในหนองนั้นงวดลงทุกที เมื่อนกยางอาสาจะคาบไปยังสระใหญ่ ปูจึงกล่าวว่า รูปร่างของข้าไม่เหมือนปลา กระดองข้าแข็ง ท่านคงคาบไม่ถนัด ข้าขอเอาก้ามของข้าหนีบคอท่านไว้ ไม่อย่างนั้นข้าอาจจะตกลงมาตาย นกยางนั้นแม้ฉลาด แต่ขาดความเฉลียว หลงเข้าใจว่าปูโง่หลอกได้ง่ายเหมือนพวกปลา จึงยอมให้ปูหนีบคอตัวเองไว้ ครั้นบินมาถึงสระใหญ่ นกยางก็บ่ายหน้าไปทางต้นกุ่ม ปูเห็นดังนั้นจึงร้องว่า เอ๊ะ ทำไมท่านมาทางนี้ไม่ไปสระน้ำล่ะ นกยางหัวเราะแล้วตอบว่า เจ้าปูเอ๋ย ข้าไม่ใช่คนรับใช้ของเจ้านี่ จะได้เที่ยวพาเจ้าไปไหนตอนไหนตามใจชอบ ประเดี๋ยวข้าจะกินเจ้าที่ต้นกุ่มเหมือนปลาโง่ๆพวกนั้นนั่นแหละ คราวนี้ปูกลับหัวเราะขึ้นอย่างใจเย็น แล้วพูดขึ้นบ้างว่า เจ้านั่นแหละโง่ เรื่องอะไรข้าจะยอมให้เจ้ากิน อย่าลืมว่าก้ามของข้าหนีบคอเจ้าอยู่ ก้ามของข้าทั้งใหญ่และแข็งแรง พอที่จะตัดคอเจ้าได้ในพริบตา ถึงข้าจะต้องตกลงไปตาย แต่เจ้าก็จะต้องตายก่อน ว่าดังนั้นแล้ว ปูก็บีบก้ามให้กระชับขึ้นอีกเล็กน้อย นกยางถึงกับอ้าปากน้ำตาไหลพราก เพราะหายใจไม่ออก คิดว่าปล่อยปูไปดีกว่าที่จะคอขาดตาย จึงรีบละล่ำละลักขอโทษปู แล้วบินบ่ายหน้าไปทางสระน้ำ เมื่อร่อนลงจนถึงพื้น ปูยึดขาลงแตะโคลนริมสระได้ ก็บีบก้ามจนสุดแรง หนีบคอนกยางขาดทันที จากนั้นจึงเดินลงน้ำไป รุกขเทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่ที่ต้นกุ่ม เห็นเหตุการณ์เหล่านี้โดยตลอด จึงกล่าวสุภาษิตขึ้นว่า บุคคลใดใช้ปัญญาหลอกลวงผู้อื่น ย่อมไม่ได้รับความสุขเป็นนิจ เพราะผู้ใช้ปัญญาหลอกลวงผู้อื่น ย่อมประสบผลบาปกรรมที่ตนทำไว้ เหมือนนกยางถูกปูหนีบคอฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมชาดกว่า นกยางได้มาเป็นพระจีวราวัฏกะแห่งเชตวันมหาวิหาร ปูได้มาเป็นพระจีวราวัฏกะแห่งชนบท รุกขเทวดาได้มาเป็นพระองค์เอง ข้อคิดจากชาดก คนเราควรพึ่งพาตนเองให้มากที่สุด อย่าไว้ใจคำพูดชักจูงของผู้อื่นมากเกินไป ผู้ที่มากด้วยเล่ห์กลชอบหลอกลวงคนอื่น สักวันจะถูกเขาซ้อนกลให้บ้าง สุดท้าย ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบนะคะ